สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาให้น้องแมวหวยฮานอยนะ ฮานอยรกแมวนำโชค รกแมวนำโชคนะคะ มันเคลื่อนเรื่อยๆนะคะ เลขนะคะ ตอนนี้มันมาตัวนี้แล้วค่ะนะคะเม็ดเดียวให้ตัวนี้นะคะ ฟันห้าไปเลยค่ะวันนี้ ฟันห้ารองสอง เขาให้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ หวยรกแมวฮานอย วันนี้วันที่สิบสอง เดือนสิบสอง หกสาม วันดี วันสิบสอง เดือนสิบสองนะคะ ตัวนี้ก็เอางี้แล้วกัน ใครอยากฟันสองก็ฟันไปนะคะนะ แต่มันเด่นตัวห้านะคะ ตัวเด่นห้านะคะ แต่ว่าวันนี้วันที่สิบสองนะคะ ไม่แน่นะคะ อาจจะมาสิบสองก็ได้นะคะ สองห้าหกสองหนึ่งห้านะคะ ให้ตัวนี้อีกสองหนึ่งห้าสองหนึ่งหกนะคะ นะคะ กลับหัวเป็นสองหนึ่งเก้านะคะ ตัวนี้เลยเราให้นะคะ น้องให้ตัวนี้ แต่เราให้วิเคราะห์ตัวนี้ หวยวิเคราะห์ฮานอยเรา ไม่ใช่สูตรนะคะ เป็นหวยวิเคราะห์นะคะ ตัวนี้หวยรกแมวนี่น้องแมวให้ นี่เราวิเคราะห์ให้นะคะ ตามนี้นะคะ บ๊ายบาย